เราทุกคนจะมีช่วงเวลาการเปลี่ยนผ่านคือเมื่อเรามีความสูญเสียเจ็บปวดแต่เรามักจะมองข้ามมันแล้วโทษเหตุการณ์นั้นแทนที่จะขอบคุณเพราะมันคือการทดสอบหากคุณอยากผ่านการทดสอบมีทางเดียวคือคุณต้องขอบคุณมันให้ได้แล้วหาเหตุให้ได้ว่ามันสอนอะไรเราในทุกๆเรื่องที่เราเจ็บปวดนั่นน่ะนางมักจะสอนเราเองว่าเราพลาดอะไรไปเราวนมาเรื่องเก่าๆเพราะมีอะไรสักอย่างที่เราพลาดไปแน่ๆมันวนกลับมาเพื่อให้เราแก้ตัวแก้ใจที่มันคิดติดยึดมันยึดเพราะอะไรวิญญาณมันไม่อยากวนมาเกิดอีกย้อนเข้ามาดูจิตเราให้ละเอียดมากขึ้นอยู่เงียบต่อกับตัวเองอ่านตัวเองสิว่าเกิดมาทำไมแล้วหากเราจะตายไปนะเวลานี้จะตายตาหลับหรือไม่หากคำตอบคือใช่นั่นคือคนสอบผ่านคุณพอแล้วแต่หากว่ามันไม่ใช่และคนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นเรามาแก้กันตรงตัวอ่านจิตเราว่ามันยังยึดติดค้างคาเรื่องใดอาจจะมีความหลงไหลมัวเมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเรามาเริ่มตรงที่ว่าทำไมเราถึงทุกข์โดยไม่มีสาเหตุเหมือนอยากไปที่ที่ไหนสักแห่งเมื่อตื่นนอนมาทำสิ่งใดก็เหมือนว่ามันยังไม่ใช่ต้องหาสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่ออะไรกันแต่บางวันบางครั้งนั้นเมื่อเราได้ให้สิ่งใดกับใครเราจะมีความสุขใจอย่างประหลาด